ไม่น่าเชื่อนางเอกตัวท็อปคนนี้ไม่ชอบอาบน้ำตอนเช้าเหตุผลสุดพีคทั้งสวยทั้งแซ่บแถมเสน่ห์แพรวๆสุดๆสำหรับนางเอกลูกครึ่งแซมมี่เคาเวลล์ที่นาทีนี้ฮอตแรงมากๆงานรุมเพียบทั้งละครซีรีส์รีวิวโฆษณาต่างๆแต่อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ว่านางเอกคนนี้ไม่ชอบอาบน้ำตอนเช้าส่วนเหตุผลของเธอคืออะไรนั้นลองไปฟังเต็มๆกันเลยแซมมี่จริงๆแล้วไม่ใช่ไม่ชอบเพราะก่อนนอนก็อาบน้ำอยู่แล้วและตอนนอนเราก็สะอาดซึ่งเรานอนดึกตื่นแต่เช้าอยู่แล้วเราต้องเก็บพลังงานเยอะๆเวลานอนจึงสำคัญมากว่าแต่ใครแอบมาเผาหนูว่าหลายๆคนก็เป็นเพราะถ้าเรานอนไม่พอใต้ตาก็จะโรยราแล้วเราไปทำงานมันก็จะดูเหนื่อยล้าออกกล้องถึงจะไม่ได้อาบน้ำตอนเช้าก็มีการซักแห้งอบแห้งน้ำหอมพกติดตัวตลอดถึงจะไม่ได้อาบน้ำแต่เราก็มีความสะอาดเบื้องต้นมั่นใจว่าตอนเช้าเราก็ยังหอมไม่มีกลิ่นแน่นอนขอขอบคุณภาพแซมมี่เคาเวลภาพและแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ